สวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีครับ เอฟ ซี คลิปนี้แอดจิตเป็นนายกลายเป็นบ่าวก็จะ มานำเสนอเลขเด่นบนล่างนะครับส่วนมากสูตรนี้จะเข้าบนเยอะกว่าล่างนะครับผม สูตรนี้ผมจะเรียกว่าสูตรเลขไหลนะครับผมไหลแบบไหนก็ มาดูกันนะครับผม งวดแรกนะครับ เราคำนวณได้สี่ ห้า เก้านะครับสี่ ห้า เก้าก็จะเป็นสี่ตัวนี้นะครับมาเข้า ที่หลักร้อยบนนะครับผมสอง สามตัวบนออกสี่ หนึ่ง หนึ่งนะครับผม งวดที่สองเราคำนวณได้สี่ หนึ่ง สี่ ห้านะครับ ก็จะเข้า สี่ หนึ่งนะครับสี่ หนึ่งเข้าร้อยแล้วก็สิบบนนะครับผม งวดต่อมาคำนวณได้หนึ่ง สี่ เจ็ดนะครับไม่เข้านะครับผม งวดต่อมาคำนวณได้สอง หก แปดนะครับ แปดก็มาเข้าที่หลักร้อยบนนะครับสามตัวบนออกแปด เจ็ด สามนะครับผม งวดต่อมาคำนวณได้หนึ่ง สาม แปดนะครับ สามตัวบนออกเก้า ศูนย์ เจ็ด สองตัวล่างออก เก้า เก้าไม่เข้านะครับงวดนี้ไม่เข้านะครับผม งวดต่อมาคำนวณได้หก เจ็ด เก้านะครับผมหก เจ็ด เก้า หกเข้าร้อย เก้าเข้าร้อยนะครับแล้วก็ หกเข้าหน่วยบนนะครับผม สำหรับเจ็ดตัวนี้ก็มาเข้าล่างนะครับมาเข้าล่างนะครับผม งวดต่อมาคำนวณได้ห้า หก เก้านะครับห้า หก เก้า สามตัวบนออกศูนย์ หนึ่ง เก้าก็จะเข้าหลักหน่วยบนแล้วก็ หก ห้านี่นะครับผมก็จะเข้าสองตัวล่างนะครับ สูตรเริ่มเดินมาตั้งแต่งวดนี้นะครับผม เดินติดต่อกันมาสิบสี่งวดติดๆยังไม่หลุดนะครับผม งวดต่อมาคำนวณได้ศูนย์ เก้า เก้า สามตัวบนออกเก้า ศูนย์ สาม สองตัวล่างออกเก้า เก้า งวดนี้เข้าทั้งสามตัวนะครับผม งวดต่อมาคำนวณได้สอง สาม เก้า สองตัวบนออกสอง เจ็ด สองนะครับผมแล้วก็สองตัวล่างออกศูนย์ เก้านะครับผม ก็จะเข้าสองกับเก้าตัวนี้นะครับผม งวดต่อมาคำนวณได้สองกับสี่นะครับผมสองกับสี่ สามตัวบนออกแปด เจ็ด สองก็จะเข้าที่สองนะครับผม งวดต่อมาคำนวณได้ศูนย์ สอง แปดนะครับ สามตัวบนออกหก ศูนย์ ห้านะครับก็จะเข้าศูนย์นะครับผม งวดต่อมาคำนวณได้หนึ่ง ห้า หกนะครับหนึ่ง ห้า หก สามตัวบนออกห้า สาม ศูนย์นะครับห้า สาม ศูนย์ก็จะเข้าห้าหลักร้อยแล้วก็หกตัวนี้นะครับผมก็จะเข้าที่ หลักสิบล่างนะครับผม งวดต่อมาคำนวณได้ศูนย์ ห้านะครับ สามตัวบนออกสี่ ห้า สามนะครับก็จะเข้าที่หลักร้อยนะครับผม งวดต่อมาคำนวณได้สาม สี่ เจ็ด สามตัวบนออกเจ็ด แปด สองนะครับก็จะเข้าที่หลักร้อยเจ็ดนะครับผม งวดต่อมาคำนวณได้สองเจ็ดเก้านะครับสองเจ็ดเก้า สามตัวบนออก สี่เจ็ดแปดก็จะเข้าที่หลักสิบบนนะครับผมแล้วก็หลักสิบล่างคือเก้าตัวนี้นะครับเข้าที่หลักสิบล่าง งวดต่อมาคำนวณได้สองสี่แปดนะครับสองสี่แปด สามตัวบนออกแปดหนึ่งสองก็จะเข้าที่หลักร้อยแล้วก็ หลักหน่วยล่างนะครับสำหรับสี่ตัวนี้ก็จะเข้าที่ หลักสิบล่างนะครับผมงวดนี้เข้าสามตัวนะครับผม เป็นสูตรเลขไหลนะครับ งวดต่อมาคำนวณได้ศูนย์สองแปดนะครับศูนย์สองแปด สองตัวบนสามตัวบนออก สองศูนย์สองนะครับก็เข้าสาม ตำแหน่งเลยนะครับงวดนี้ งวดต่อมาคำนวณได้สองสองสี่นะครับ สามตัวบนออกสี่สี่หก สองตัวล่างออกสี่สี่เข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับงวดนี้ งวดที่ออกล่าสุดนะครับคำนวณได้ศูนย์สี่หกนะครับศูนย์สี่หก สามตัวบนออกเก้าห้าหนึ่ง สองตัวล่างออกหกเจ็ดนะครับงวดนี้เข้าล่างอย่างเดียวนะครับผมเข้าล่างอย่างเดียว ตามสถิติที่ผ่านมานะครับ เข้าบนเยอะกว่าล่างนะครับผมเข้าบนเยอะกว่าล่างมีงวดล่าสุดนะครับเข้าล่างนะครับผม ประจำงวดวันที่สิบหกนะครับ เดือนสิบเอ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบหกเราคำนวณได้ศูนย์หนึ่งเก้านะครับทีนี้เรามาดูนะครับว่าศูนย์หนึ่งเก้านี้มาได้อย่างไรนะครับเรามาดูแม่สูตรกันนะครับผม นี่เลยนะครับผมแม่สูตรก็จะใช้หลักร้อยบนนะครับดึงลงมาเลยครับเป็นตัวเด่นตัวแรกแล้วก็หลักหน่วยบนเป็นตัวเด่นตัวที่สอง เราเอาสองตำแหน่งนี้นะครับบวกรวมแต้มกันก็จะได้สิบนั่นเองเราก็จะได้ศูนย์หนึ่งเก้านะครับประจำงวดวันที่สิบหกเดือนสิบเอ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับผม พูดง่ายๆนะครับ หน่วยบนคือเด่นตัวแรกนะครับแล้วก็หลักร้อยบนคือเด่นตัวที่สองเอาสองตัวนี้บวกรวมแต้มกันก็จะได้เด่นตัวที่สามนั่นเองนะครับผม ถ้าใครกลัวพลาดนะครับก็ดึงห้าลงมาเป็นตัวเด่นอีกหนึ่งตัวก็ได้นะครับผม ถ้าใครกลัวว่าสามตัวนี้ไม่มานะครับถ้าดึงตัวนี้มาอีกเข้าแน่นอนนะครับไม่พลาดเลยนะครับผมถ้าให้เด่นสี่ตัวนะครับผม แต่สูตรเลขไหลผมจะใช้หลักร้อยบนบวกหลักหน่วยบนนะครับคือเลขไหลนะครับตามนี้เลยนะครับผมตามที่เพื่อนๆเห็นนี้เลยนะครับเพื่อนๆมีเรียงเบอร์อยู่ในมือสถิติหวยออกย้อนหลังเพื่อนๆก็ลองไปคำนวณดูนะครับผมอย่างนี้นะครับ เอาง่ายๆนะครับแปดบวกสามก็จะได้หนึ่งสามแปดนะครับหนึ่งสามแปดงวดนี้ไม่เข้านะครับผม เจ็ดบวกเก้าก็จะได้หกเจ็ดเก้านะครับก็จะเข้าสองตัว หกบวกเก้าก็จะได้ห้าหกเก้านะครับก็จะเข้าเก้านะครับ ศูนย์บวกเก้าก็จะได้ศูนย์กับเก้าก็เข้าศูนย์กับเก้านะครับ สามบวกเก้าก็จะได้สิบสองก็จะได้สอง สาม เก้านะครับก็ออกสอง เจ็ด สองนะครับ สองบวกสองได้สี่ก็จะได้เด่นอยู่สองกับสี่นะครับก็เข้า สองนะครับ สองบวกแปดได้ศูนย์ก็จะได้ศูนย์ สอง แปดนะครับก็เข้าศูนย์แบบนี้นะครับผมเพื่อนๆลองคิดคำนวณกันดูกันก่อนนะครับผมก่อนที่จะเอาสูตรนี้ไปใช้งานจริงนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่เข้ามารับชมคลิปของแอดจิตเป็นนายกายเป็นบ่าวทางช่องดูดีๆมีเฮ Channel ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม